บ้านมีอะไรกินวะหิวมากเลยอ่ะ
ต้องสั่งอะไรกินนะ เอาเลย
เอาเลยสงสารอะไรวะ ไม่ใช่อะไรวะ
ยังไม่ตื่นเลย
ไม่ได้ดื่มเยอะ
นอนไม่ซ้อมตาย
ไม่ได้เสียว่ะมันนอนไม่ได้ยาวแล้วไปไป
เอาวะ
ฟังคนละแฟน
เป็นไงบ้างมึงต่อไปเนี้ยเวลามึงกินเหล้าอ่ะ ก็คงไม่ทำให้มึงใจสั่นเกมมามั้ง
เอาละ
เพื่อนแซวแรงเลยนะแซวจน
เกมอะไรวะเกมปากไงพี่ ทำไมวะ ไอ้เต้ยชอบคิวไง
รู้สึกยังไง
ได้ยินปะ
ยังไงนะ
สรุปจริงมึงชอบคิว
กูขอโทษ มันเกิดขึ้นปากอ่ะ
ตั้งใจมากเลย
แล้วมึงไม่ชอบอะไรเหรอ กูเห็นมึงกับมันกินอะไรอ่ะก็ได้ยินตลอดเลย
ไม่เอาไม่ไม่จริงเลย
แต่ว่าพี่อยากฟัง
คุณหมอน่ารัก
ชอบความ
ไม่เป็นไรครับพี่เชน
เขาไปแท้เลยอ่ะ
ยังไง
จริง
ทุกคนรู้แล้วอะ เต้ยไม่อยากปิดบังเหมือนกัน เต้ยเคยรู้จักพี่คิวมาก่อนอะ
Oh, he's telling him everything.
เอาไปเก็บ
ไปนอน
ตอนม.5 เต้ยชอบไปนั่งอ่านหนังสือที่คาเฟ่หน้าโรงเรียน ในร้านประจำของเต้ยเองอะ
แล้วเขาเล่าไปแล้วเขายิ้มไปอ่ะมึง
ทุกครั้งที่เต้ยไปที่ร้านพี่โอ เต้ยจะเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่น่าจะอายุพอๆเต้ยเดินถืออุปกรณ์ศิลปะเข้ามาที่ร้าน
ดูคล้ายๆภูวินเลยนะ
ทุกครั้งที่เต้ยมองไปที่เขาเต้ยรู้สึกดีใจพร้อมๆกับรู้สึกอิจฉา ที่ใครสักคนจะได้เจอกับความชอบของตัวเอง เพราะตอนนั้น เต้ยยังไม่รู้ตัวว่าเต้ยชอบหรืออยากทำอะไร
ก็เลยวาดเมฆ
แต่มีวันหนึ่ง เป็นวันที่ทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น
ไม่เป็นไรครับพี่เชน
สื่อมา
เต้ยช่วยพี่ โอ้โหยังเป็นใต้ลูกเลยอะพี่
กล่องสีเหรอ
นี่ เต้ยเจอมันตกอยู่ตรงนี้นะพี่โยใครก็ไม่รู้วะ
แล้วมันอยู่ตรงนั้นได้ไงวะเนี่ยเจ้าของมาตามหากันเป็นเลยเนี่ย คนของใช้เองอ่ะคนที่เคยบอกว่าเป็นเจ้าของมาตามหานี่ไง
อ๋อ งั้น เต้ยฝากไว้ที่พี่หน่อยนะครับแล้วก็ขอรางวัลนำจับด้วย
รางวัลนำจับอะไรวะ เอองั้นก็ขอบใจมากนะ ป่านนี้มาตามหาไปทั่วเลยเนี่ย เฮ้ย
พี่โยมีคนฝากของมาให้
รางวัลนำจับ
น่ารักจัง เจ้าของกล่องสองฝากมาให้มันฝากบอกว่า
ขอบคุณนะ
เสียงนี้เลยเหรอ
วันนี้พี่เขาจะมาหรือเปล่าจะอยากเจอ
มาดิไม่มาเหมือนวันอ่ะ แปลกว่ะให้กันตลอดเลย
อ๋อ เต้ยอยากขอบคุณพี่เขาอ่ะ งั้น เต้ยฝากด้วยขอบคุณได้ไหมอ่ะ
อยากขอบคุณไม่ขอบคุณเองนี่ผมไม่ใช่บุรุษไปรษณีย์เว้ย
งั้น เต้ยจะเขียนบนอีกแล้วก็ แปะไว้ ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยนานไม่จำอะไรมือแล้ว
อ่ะพี่โอบอกให้ด้วยนะ
แล้วก็
ห้ามแอบดูเด็ดขาดเลยนะ
ห้ามเลย
20
เพื่อนน่ารักเลยอ่ะ
เป็นเวลาละ
ว่าคิวจะ
ขอบคุณครับ
แปะอะไร
ลงภาพเกี่ยวกาดจากเรื่องที่แล้วไปหมดเลยอ่ะ
คือคนเดียวกัน
รูปตลกมาก thank you นะ
อุ้ยน้องลมปาน
I mean
ปอนจากชื่อนี้เลย
เมนูประจำของ
ต่อไปได้ชื่อน้องปัน
เขาเหรอ
จำไม่ได้
I think even the
ใช้โพสต์อิทอันเดียวกันน่ะ
น้องก็ปั่นงี้
ตลกไหมว่าได้ก่อน
หลังจากนั้นการเขียนข้อความกันผ่านโพสต์อิทระหว่างพี่สองกับน้องปันก็เริ่มต้นขึ้น หลังเลิกเรียนได้เดินมาที่ร้านเพื่อเปิดดูข้อความในโพสต์อิท
จดหมายสื่อรักกันตั้งแต่ตอนนั้น
เราสองคนได้ทำความรู้จักกันทีละนิดผ่านโพสต์อิท
เวลาไม่ตรง
ตอนแรกได้แค่รู้สึกตื่นเต้นและสนุก แต่พอเวลาผ่านไป มันกลายเป็นความคุ้นเคย จนอยากจะคุยกันทุกวัน เต้ยคุยกับพี่สาวทุกวัน จากวันก็กลายเป็นเดือน และกลายมาเป็นปี โดยที่เราไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเลย ในระหว่างนั้นเต้ยก็ได้เจอผู้ชายคนเดิม จนเต้ยอยากรู้ว่าระหว่างคนนี้กับพี่สอใครจะว่าลูกเก่งกว่ากัน
ทำเป็นเดิมคนเดียวกันคนเดียวกันคนละคนคนเดียวกัน
ไม่ว่าจะทำอะไรจะเป็นกำลังใจให้เสมอ
แต่ตอนนั้นเต้ยไม่รู้เลยว่าโพสต์อิทแผ่นนั้น จะเป็นข้อความสุดท้ายที่เต้ยได้รับจากพี่ดินสอ
Why?
เต้ยไม่รู้พี่ดินสอหายไปไหนหรือมีเหตุผลอะไรที่ไม่ได้คุยกับเต้ยผ่าน Post-it อีก ไม่ใช่แค่พี่ดินสอ แต่คนที่เจอที่ร้านก็หายไปด้วยเหมือนกัน
อ้าวคิวไม่ไปทำไมตรงนั้นวะ
ไหนอะน้องโจ
นี่พี่รู้จักพี่ผู้ชายคนนั้นด้วยเหรอครับ
รู้จักสิน้องรักไอโอเลย น้องมาที่นี่บ่อยๆอ่ะไม่เคยเจอมันเลยเหรอไอ้ภาพข้างหลังเนี่ยก็ปีมันวันนั้นเลยนะ
It's the way.
วันนั้นเต้ยก็เพิ่งได้รู้ว่าคนที่เจอที่ร้านกับพี่ดินสอที่เต้ยเขียน Post-it คุยด้วยกันทุกวัน เป็นคนเดียวกัน
มาใหม่นะจ๊ะ
Sweet boy.
พี่คิวทำให้เต้ยอยากลองค้นหาความชอบของตัวเอง เป็นแรงบันดาลใจให้กับเต้ยทำให้เต้ยเริ่มหัดวาดรูปเริ่มเรียนศิลปะถึงแม้ว่าเต้ยจะไม่มีความสามารถด้านนี้นะแต่ว่าเต้ยก็ฝึกหนักมากเลย จนเต้ยสอบติดแล้วก็ได้เป็นน้องหาคิวแหละ
มีแบบโลกกลมอีกรอบ
นี่มึงชอบมันตลอดเลยเหรอ
เรื่องโรแมนติก
เก่งมากเต้ยผ่านได้
มึงทำได้ไงวะถ้าเป็นกูนะถ้าเจอคนที่ชอบแบบนี้ทุกวัน
จุ๊บ
ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกโอกาส
จริงแต่ใช่ไหมพี่ผมบอกแล้วว่าเปิดอกคุยเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น
มึงไม่ต้องพูดเลย
แต่ว่าไปเลยเต้ยเวลาคุยอยู่กับพวกกูอ่ะมึงเรียกกูว่าเฮีย
แล้วเรียกคิวพี่
ใช่ปะ
เออจริง
อุ้ยพัฒนาได้เหรอ
ก็พี่คิวมันคนพิเศษนี่อยากให้พี่คิวพิเศษกว่าคนอื่นนะ
รู้ไหมนะเดี๋ยวกูจะทำให้มึงสมหวังเอง
เต้ยพอใจที่เป็นอย่างนี้
ไม่เอาไม่พอ
อยากทำอะไรอีกอย่างนะเต้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่คิวคิดยังไงกับเต้ยอ่ะ
ไม่เราก็ไม่รู้ป่ะเออจริง
อยู่ได้ยินเลย
ไม่อยากเวลาคุยกับพวกมึงอยู่ด้วยกันสองคนนะมันก็แปลกๆนะ
หมายถึงว่า
ไม่ต้องคิดเยอะเรื่องนี้หรอก
มีฮั่นอยาก
เพราะว่าไอ้คิวอ่ะมันปากแข็งอยู่แล้วทำยังไงก็ไม่มีทางยอมรับความรู้สึกตัวเองเวลาออกมาจากปากมัน
จริง
กูไม่แผน
ไม่เอาไม่เอากลัวแผนกลัวแผน
ฉันว่าแผนปันน่ากลัว
ได้ยินว่า
ตายแล้ว ว้าว
อ้าว
ชวนมาด้วย
Fixing the hair.
ก็เห็นไอ้เต้ยบอกเรายอมแล้วอยากมาถึงเต้ยช่วยชวนมา
The way he was fixing
ไม่เชนมาด้วยวะ
เขาได้ถือกองด้วย
ไม่รู้รู้ว่าก็ไอ้เชนกับไอ้เต้ยมันคุยกันอยู่เรื่องส่ง
Not there. Not there.
เชนกับเต้ยนะใช่ตอนแรกตอนที่คุยกันนะก็ตกใจเหมือนกันแต่พอคิดไปคิดมาสองคนนี้ก็น่ารักดีนะ ไม่รู้อะไรวะ
ก็มึงสนใจมันซะที่ไหนล่ะ
ใครบอกไม่สนใจ
บอกว่าไอคิวเป็นคนปากแข็งใช่ไหมล่ะแล้วคนปากแข็งกับมันอ่ะก็ต้องมีอะไรไปกระตุ้นให้มันแสดงอาการ
โทษทีคุณนะครับมึงพูดเหมือนตลาดกำลังจะกลายร่างแล้วแผนของมึงคืออะไร
เราต้องหาคนมาจีบเต้ยเว้ย
ใคร
จีบเต้ยนะจะได้ผลเหรอวะ
ว่าได้
จะเป็นแบบเพื่อนกันแล้ว
ถ้าไอคิวมีความรู้สึกได้จริงๆแล้วมีคนมาจีบไอ้เต้ยไอคิวมันก็ต้องมีความโลกมีปฏิกิริยาหรือแสดงอาการอะไรบางอย่างป่ะ
เฮ้ยมึงก็พูดว่ะ
แล้วจะหาใครมาจีบไม่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้แกคิดไว้นะ กูนะไม่เอา
หมายถึง
น้องหากูอะ
ได้อย่างนี้
ว่านู่นอย่างนี้เหรอ งั้นเดี๋ยวกูเต้ยพาไปเล่นตรงนู้นนะ
ได้เจอกัน
ตอนแรกบอกเป็นเลยเขาก็เนียนเลย
โอ้โหเหลียว จริงๆถ้าจะกระตุ้นนะเอาแบบแค่ไหนไม่สบายแล้วว่า
เดี๋ยวยืนนะว่า
คิวจะน้อยอ่ะ
อาการมาแล้ววะ แล้วต่อ
กลุ่ม
ได้
กลุ่ม
I don't know. I feel like he's one to just go home and go back.